รีวิวสินค้านะครับ ปั๊มจุ่ม ชนิด brushless ใช้ พลังงานจากโซลาร์เซลล์แผ่นโซลาร์เซลล์330 วัตต์ถึง 360 วัตต์นะครับ วันนี้เรา ติดปั๊มจุ่มพอดี ตัวนี้จะ ชุดนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับเป็น ชนิด2นิ้ว48 โวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ900 วัตต์ เฮดที่12 เมตร48ถึง72 โวลต์นะครับ15 แอมป์ เอาเลท2นิ้ว น้ำ 8,500 ลิตรนะครับต่อชั่วโมง 8 คิว ลองไปดูชุดที่เราใช้งานประจำนะครับ เพราะชุดนี้จะส่งให้ลูกค้าพอดีติดรถมาด้วย ก็เลย ขอรีวิวตัว ที่ใช้งานจริงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อีก อันนี้น้ำที่สูบจาก ปั๊มจุ่มโซลาร์เซลล์นะครับไหลแรง เราใช้ค่อนข้างหลายชุดมากนะครับปั๊มเฉพาะปั๊มจุ่มเรานะครับ อันนี้ตัว3นิ้วนะครับที่เราสูบขึ้นมาตรง แนวดิ่งประมาณ2 เมตรครับจุดนี้ น้ำออก ก็ถือว่าแรงสมควรนะครับ ประมาณนี้ ตัวไปดูตัวปั๊มนะครับ ก็ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อย ลกๆหน่อยใช้นานครับใช้นานจน รกมากนะครับ เราไม่ค่อยได้มาแตะต้อง ใช้แค่เบเกอร์ควบคุม นี่นะครับ ยกให้ดู ก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย เป็น ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือ3นิ้วนะครับ3นิ้วส่วน ที่เหลือจะเป็นผมใช้เป็น2นิ้วหมด3นิ้ว2เครื่องนะครับ3นิ้ว2เครื่องส่วนเครื่องนี้ส่งไปประมาณ50 เมตรนะครับ สูบขึ้นไปแล้วก็ชันไปเรื่อยๆ เครื่องนี้3นิ้ว อีกตัวเครื่องครับอีกเครื่องหนึ่งอันนี้เป็น2นิ้วนะครับสายส่งเราใช้ PE 50 มิล แล้วก็อีกเครื่อง นี่ผมใช้เยอะมากครับ ใช้ที่เทสทดสอบอยู่นี้จนสายที่เก่าแล้วครับ เพราะว่าอายุงานเข้าเป็นปีกว่าแล้ว อันนี้นะครับ ไม่ขอยกขึ้นมานะครับลำบาก เพราะว่าโชว์แต่ตัวที่มันยกได้อีกตัวหนึ่งก็นี่ครับตัวหนึ่ง ส่วนแผ่นโซล่าเราใช้เป็นแผ่นมือสองนะครับโซล่าฟอนเทีย ก็ยุ่งเหยิงกันอยู่ครับใช้เยอะ จำนวน1เครื่องนะครับเครื่องที่2แกลลอนนี้ครับเครื่องที่3ก็มีแกลลอนตรงนั้นครับสีเหลืองแล้วก็เครื่องที่4ตรงนี้ครับ เครื่องที่5 2 นิ้ว2เครื่องนะครับ2 นิ้ว3เครื่อง3 นิ้ว2เครื่องนะครับที่ใช้ และอีกรุ่น นี้เป็นของ น้องชายที่สูบมาจากที่เดียวกัน อันนี้เป็นปั๊มเพลาลอยนะครับ ปั๊มเพลาลอย สูบขึ้นมาก็ปล่อยลงนา แล้วก็ปล่อยลงบ่อปลาด้วย ส่วนเราจะไปตามทางน้ำออกนะครับ แต่ละจุดว่า เป็นยังไงที่เราจะขึ้นไปเป็นเนินขึ้นไปนะครับสูบขึ้นเนิน ส่วนชุดนี้เป็นชุดของ ทำให้น้องชายก็เป็น ชนิดแปลงถ่านนะครับตัวนี้ เป็น ปั๊ม3 นิ้วเพลาลอย นะครับ สูบขึ้นมา ไปดูทางน้ำครับ อันนี้แผงชุดหนึ่งอันนี้คุม อันนั้นนะครับคุมปั๊มเพลาลอยแต่ก็ทำงานได้ครับใบตองกล้วยก็คุมแผง ส่วนปั๊มจุ่มเราก็ดันขึ้นมาอย่างนี้ครับ เป็น3 นิ้วตลอดลำ แต่ลดท่อมาเป็น2 นิ้วครึ่งนะครับท่อ2 นิ้วครึ่ง ไม่ใช่ท่อ3 นิ้ว เพราะท่อ2 นิ้วครึ่งนี้จะเข้ากันกับท่อสูบน้ำเนี่ยครับจะสวมเข้ากันได้เลยไม่ต้องใช้อะไรต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่ทางน้ำออกครับ มันเก่าจนหญ้าขึ้นรกนะไม่ได้มาดูนาน ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ3 นิ้วนะครับ ไอตัวข้อต่อนี่เป็น3 นิ้วนะครับเพื่อนๆแต่ตัวท่อนะ2 นิ้วครึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้จะสวมเข้ากันได้พอดีเลย ประมาณนี้นะครับ ความใหญ่ก็เท่า นี้นะครับ นี่ไหลตลอดครับ ทุกวันสูบน้ำตลอด บ่อปลาก็ ปลาจะเวียนกันไข่ไปเรื่อยๆครับ ส่วน ที่เหลือนะครับที่เหลือจะเป็นปั๊ม 2 นิ้ว 48 โวลต์นะครับ ท่อนี้ผมดันขึ้นไปสูงเพราะว่าผมแบ่งน้ำให้มันออกน้อยๆนะครับ เพื่อจะตั้งใจที่จะให้มัน ออกนู่นครับโนนนู่นครับ เพราะว่าจากบ่อที่สูบขึ้นมาถึงโนนนี่ประมาณ150 เมตรนะครับผม ประมาณนี้ครับออกแบ่งออกไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับอันนี้คือน้ำที่แบ่งออกนะครับ เพื่อให้ปลาเล่นน้ำ ปลาก็จะไข่ไปเรื่อยๆ ตัวใหญ่เราก็จับทำอาหารไปตัวเล็กก็โตไปเรื่อยครับซ้อนๆกันไปเรื่อย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ออกไปเรื่อย น้ำก็ คือฟูได้ตลอดครับจะไม่แห้ง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถึงนี่ นี่ก็ออกนะครับแบ่งออก โดยแบ่งออกจากจุดนี้นะครับ นี่นะครับจุดนี้ และจุดสุดท้ายนะครับที่ เราบอกว่าปลายทาง150 เมตรนะครับ เพราะ แบ่งมาถึงสูงสุดแล้วก็ น้ำเขาก็จะไหลลงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็โอเคนะครับปั๊มจุ่มในชุดนี้ ก็ถือว่า ดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆเราจะมีเป็น ไร่มันนะครับส่วนเราจะเป็น น้ำอย่างเดียว เลี้ยงปลาแต่ไม่ได้ให้หัวอาหารเพราะไม่ ตัวผมก็ไม่ค่อยได้อยู่เฝ้านะครับ ก็โตเหมือนกันครับ ปลาก็โตเหมือนกัน โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตาม ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดปั๊มจุ่มโดยตรงนะครับ ขอบคุณมากครับ